สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ VishnuPipeMentality นะครับคลิปนี้ก็จะมาทำรีวิวตัว ไม่ได้รีวิวสิก็เรียกว่าข้อบ่งใช้นะ <laughs> สำหรับกรองไม้บายของผมนะฮะก็คือเป็นกรองชุดนี้ของ VishnuPipeMentality นะครับตัวนี้เป็น กรอง 9 มิลขนาด standard คราวนี้แล้วก็กรองวิษณุเนี่ยจะแยกเป็น 2 แบบนะครับแบบกรองปากคู่กับกรองปากเดี่ยวนะฮะ กรองปากคู่คือมันตักอากาศเข้า 2 ฝั่งเนาะก็คือ มีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับก็คือผ่าอากาศจากรูกลางๆมาเป็น 2 ฝั่งนะฮะ ต่อมาก็คือเป็นเกลียวเดี่ยวนะฮะ ก็คือตัดอากาศฝั่งเดียว นะฮะฝั่งเดียวก็คือท่ออากาศเข้าไปฝั่งเดียวแล้วก็วนอยู่ในท่อนะฮะก็คือว่า 2 ตัวนี้ก็คืออันนี้เป็นไป สำหรับ 9 มิลนะออกไปก่อน ก็คือว่าเอางี้ก่อนดีกว่า ลูกค้าให้มาทำเป็นกรองไม้บายนะครับที่ตอนแรกว่าลูกค้าจะเอามาอัปเกรดแบบเต็มระบบเลยแต่ว่าผมก็แนะนำว่าตัวนี้มันเป็นตัว Limited นะฮะเป็นวอนนะฮะ เป็นวอน Limited Edition ซึ่ง อ่ะงั้นผมบอกองค์ประกอบของไปก่อนแล้วกัน <laughs> ร้านไปตัวนี้ซื้อมาที่ร้าน Vanity นะฮะลูกค้าซื้อมาที่ร้าน Vanity ใครสนใจก็ไปชมกันได้นะเกือบหมื่นเนาะใกล้ๆปลายหมื่น คือตัวนี้ผมชอบมากเลยนะเพราะว่าโบ เจาะมาดีแล้วก็ตัวท่ออากาศมันอยู่กลางโบพอดีแล้วก็เป็นทรง โบเนี่ยมันทรง UV นะฮะแล้วก็เนื้อของตูดเนี่ยจะเยอะเนื้อมันเยอะประมาณเกือบครึ่งเซนนะเนื้อเยอะมากผมชอบมากเพราะว่าอาการที่เนื้อของไปที่ตูดเยอะๆแบบนี้นะฮะเวลาสูบมันจะค่อนข้างนุ่มแล้วก็ไม่ยากเหมาะมากสำหรับมือใหม่ด้วยนะฮะเพราะว่าไม้ที่อมความชื้นไว้บริเวณนี้หรือว่าไม้ที่ยังไม่ร้อนเนี่ย มันจะช่วยแชร์นะฮะคือแชร์ความร้อนจากไอ้จุดใต้โบที่มันร้อนอ่ะไม่ให้ไหม้ได้ง่ายนะฮะ ได้ง่ายนะไม่ได้หมายความว่ามันไม่ไหม้นะมันไหม้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไหม้ยากกว่าเพราะว่า ตัวอากาศหรือว่าพื้นที่อุณหภูมิไม้รอบนอกมันจะช่วยแทนที่นะฮะช่วยแทนที่ความร้อนก็จะช่วยแล้วก็จะทำให้สูบนุ่มด้วยนะฮะตัวนี้ก็น่าจะรสชาติดีเอาเรื่องละ <laughs> แล้วก็ ตัวแชงเนี่ยถ้าเป็นระบบวิษณุเนี่ยสามารถโมได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ สามารถโมได้ถึงขนาดนี้คือถ้าใส่กรองไม้บายเข้าไปเนี่ยเจาะเข้าเดินอากาศเข้าไปข้างในกับเจาะทางสเต็มเนี่ยมันสามารถใส่ซึ่งยาวมากเลยนะยาวมากๆแต่ก็ เสียดายของก็คือว่าคุณลูกค้าเพิ่งซื้อมาก็อยากให้ทำความคุ้นเคยกับไปใหม่ไปก่อนนะฮะคราวนี้ก็มาเข้าเรื่องกันว่าเขาต้องการทำกรองเนอะผมก็แนะนำเป็นกรอง2แบบ ส่วนใหญ่ไปตรงผมจะแนะนำเป็นกรองตัวนี้คือเกลียวปากคู่นะฮะ เพราะว่าท่ออากาศมันมาตรงๆนะฮะมันผ่าอากาศแล้วมันเข้าไปได้2พูดง่ายๆคือมันเฉลี่ยอากาศเข้า2ฝั่งได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นทรงเบนผมจะแนะนำตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วใส่ได้ทั้ง2แบบนะฮะแต่ถ้าเหมาะสมในการตัดอากาศที่ดีเนี่ยตัวนี้ทรงเบนเหมาะกว่าตัวนี้เหมาะกับทรงตรง แต่ก็อีก 2 ตัวนี้มีความแตกต่างนี้ที่ไม่เหมือนกันนะครับคือตัวนี้จะสูบชัดกว่า ทางเดินอากาศจะโฟลว์กว่านะครับเนื่องด้วยมันมี2ท่อนะแล้วก็ท่อแล้วก็ อากาศอยู่ ในท่อน้อยกว่าอันนี้ควันอยู่ในกรองน้อยกว่า อันนี้ควันจะอยู่ในกรองนานกว่าเพราะว่ามันเป็นทางเดียวมันก็วน ซึ่งการที่ควันอยู่ได้นานกว่าเนี่ยหนึ่งควันจะถูกลดความร้อนไปพอสมควรนะครับแรงตึงอากาศก็จะทำให้สูบง่ายแต่บอกเลยว่าแรงตึงอากาศตัวนี้ก็เบากว่าตัวนี้เยอะนะก็โล่งตัวนี้โล่งกว่าตัวนี้มาก ตัวนี้คือ <laughs> ตึงมากนะสำหรับผมคือตึงมากถ้าใครเพื่อนๆได้สูบ feeling มันจะน่าจะทราบว่ามันตึงแค่ไหนตัวนี้คือ โล่งพอสมควรเลยละโล่งกว่าตัวเนี้ยรู้เรื่องเลยส่วนอีกตัวเนี้ย คือผมบอกได้เลยว่าต่างกับไม่ใส่กรองนิดเดียว ถ้าสูบช้าแทบไม่รู้สึกเลยครับว่ามีกรองอยู่ข้างในคือมันโล่งมากนะฮะ ตัวนี้ต่อนะตัวนี้เมื่อควันอยู่ในตัวเนี้ยนานมันก็เย็นขึ้นแต่ข้อเสียของมันคือรสชาติมันก็จะถูกดับลงไปด้วยนะฮะ รสชาติในที่นี้หมายความว่าคือความจัดจ้านมันก็จะถูกลดลงความเผ็ดก็จะถูกลดลงนะฮะอาจจะมีความหวานแซมมามากขึ้นสำหรับกรองตัวนี้เพราะว่ามันทำความชื้นได้สูงกว่าครับส่วนตัวนี้ก็คือ พวกสไปซี่พวกอะไรเนี่ยก็คือจะมาครบใกล้เคียงกับการ เผลอๆว่าผมว่ารสชาติมันดีกว่าการ ไม่ใส่กรองเลยคือ การไม่ใส่กรองเลยเนี่ยเหมาะสำหรับคนชอบสูบรสจัดนะฮะรสจัดรสเผ็ดรสอะไรคีย์สูงๆมาเป็นก้อนๆรวมกันมีความจัดหรือว่าคนที่สูบเก่งๆแล้วรี่สามารถควบคุมไฟได้ดีแล้วนะฮะอันนี้จะเหมาะประมาณนั้นส่วนตัวเกลียวปากคู่เนี่ยก็จะทำให้รสชาติชัดขึ้น ก็คือมันอาจจะ drop ความจัดลงไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ความชัดเนี่ยจะมีมากขึ้นกลิ่นเพื่อนๆจะสามารถ detect ได้ง่ายขึ้นประมาณนั้น โอเคก็ วิธีใช้งานก็ไม่มีอะไรมากก็คือถอดตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งใน stem ใน pipe ระบบที่เป็น เขาเรียกว่าปลั๊กนะ มันจะแน่นมาก ปลั๊กตัวนี้นะตัวนี้นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าปลั๊กนะมันไม่ใช่ Ebonet นะ มันเป็นปากเป็นไนลอน ตัวนี้เป็นไนลอน ซึ่งตัวนี้มันเป็นของวอนเกรดดีมากนะมันเป็นไนลอนอย่างหนา ไนลอนเนี่ยมันสามารถให้ตัวได้ดีกว่าตัวพวก ebonite หรือว่าอะคริลิกหรือว่า vulcanite นะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง stem หลวมเท่าไหร่นะครับ มันจะค่อนข้างแน่นอยู่อย่างนี้ตลอด ปัญหาของมันคือว่า ในเมื่อมันแน่นแล้วเนี่ย ความแน่นของมันเนี่ยมันจะทำให้ไม่สามารถฟิตกองได้นะฮะ เวลาทำกองสายไปให้มันฟิตแบบกึ๊บเข้าไปแล้วฟิตเนี่ยทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าเมื่อเราฟิตกองเมื่อไหร่เนี่ยเอากองเนี้ยใส่เข้าไปฟิตกับตัว stem เมื่อไหร่เนี่ยมันจะ ทิ่มตรงนี้ยากมากเพราะมันค่อนข้างตึงแล้ว มันเลยต้องใส่หลวมๆแบบนี้แค่นั้นเองนะฮะก็เข้าออกหลวมๆก็คือเป็นข้อดีก็คือมันไม่ติด นะไม่ติดแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยในลงไปในไปเนี่ยอาจจะยากหน่อย เพราะว่าถ้าช่วงมันแห้งจัดอันนี้มันทำมาพอดีนะเดี๋ยวมันจะมีช่วงแห้งแล้วช่วงเปียกช่วงแห้งจัดมันอาจจะหลวมปุ๊บแล้วหลุดลงไปเลยก็ได้นะฮะแนะนำว่าถ้ามันหลุดลงไปอย่างเงี้ยอย่าจิ้มลงไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันอาจจะขบเกลียวสักเกลียวหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้หักได้ วิธีใส่ก็คือว่าให้แหงนเนี้ยตั้งขึ้นครับแกนโลกนะเฉียงขึ้นก็ได้แล้วก็ค่อยเอา stem จิ้มเอาไปใส่เข้าไปข้างบนครับย้ำนะครับว่าต้องทิ่มขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ แล้วค่อยๆใส่ไปแล้วก่อนที่จะเอา ไปช่วงจุดที่เป็นไม้ใส่ลงไปใน stem ให้เช็คก่อนว่ามันใส่ สุดแล้วนะเพราะว่าบางทีใส่ไม่สุดมันค้ำเอียงอย่างเงี้ยกดลงไปปุ๊บมันหักเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะเวลาใส่เข้าไปก็คือ ใส่สุดก่อนมันจะมีเขี้ยวเล็กๆบอกตรงนี้นะฮะ ว่าสุดหรือยังผมทำระยะไปอยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ fit size นะฮะก็คือว่าฝั่งที่โผล่ออกมาเนี่ยจะหนากว่าฝั่งที่ อยู่ข้างใน stem นะฮะเพราะว่าข้างใน stem เนี่ยมันขนาด 9 มิลก็คือเท่าๆกับกองตัวนี้นะและส่วน diameter ของตัวนี้มันก็จะเท่าๆกับรูนี้พอดีนะฮะ แบบนี้เรียกว่าระบบ fit size เนาะเพราะว่าระบบกอง 9 มิล standard ผมแทบไม่ได้ทำแล้วและไม่อยากทำด้วยนะเพราะว่า มันมีปัญหาเยอะนะฮะเพราะว่ามันพอมันไม่ fit size ปุ๊บเวลา ไม้ให้ตัวเนี่ยข้างในมันจะให้ตัวเยอะมากนะมันอาจจะมีหลุดมีหลวมคอกแคกอะไรเงี้ยน่ารำคาญเพราะฉะนั้นเราทำ fit size ไปเลย fit size คือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมมันจะสูงกว่านิดนึง เพราะว่าเราจะ ทำกองเนี่ยขนาด fit size ห้องอากาศในนี้พอดีเลย พอดีพอดีนะฮะก็ เสร็จเรียบร้อยเนาะวิธีการใช้ก็ที่เพิ่มมาอีกนิดนึงก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ fit size นะเราไม่ได้ present fit size กันมานะแล้วก็เวลาใส่ก็หงายมือขึ้นนะแล้วก็ต่อไปอัดเข้าไป แน่นมากตัวเนี้ยบอกเลย เวลาถอดออกอย่าชักออกอย่างนี้นะครับอย่าชักออกอย่างนี้ให้ประคองดึงออกนี้นะครับค่อยๆ ทุกไปเลยนะมันจะเป็นผลดีต่อการ ถอดออกนะฮะเพราะว่าหลายคนก็มีไอตัวปลั๊กเนี่ยหักเพราะว่ามันร้อนนะก็คือถอดพอหลุดปุ๊บแล้วมือมันบิด ก็จับเงี้ยค่อยๆถอดออก อย่างนี้โอเคประมาณนั้นแล้วก็เวลาชักออกลงมาเนี่ยเห็นไหมกองมันหลุดออกมาเลยนะถ้าคุณงอปุ๊กนี่มันหักเลยนะก็ออกมาให้สุดก่อนแล้วค่อยจับนะฮะ เอเคร เรียบร้อยก็หวังว่าจะพบกับความมหัศจรรย์ของกลองไม้บายนะครับเอาไปแรกๆสูบอาจจะมีกลิ่นไม้ใหม่ๆขึ้นมานะครับเป็นไม้ของกลองไม้บายตัวนี้เป็นไม้จากกลีกนะเป็นไม้เกรดดีแล้วก็ด้วยการเลือก ตอนนี้มีไม้ค่อนข้างเยอะเราเลือกได้เนาะผมเลือกตัวนี้สีมันจะอ่อนนิดนึงเป็นไม้อ่อนนะฮะเพื่อให้สูบนุ่มนะฮะไหนๆมันก็เป็นกองที่สำหรับสูบนุ่มแล้วก็เลือกไม้อ่อนๆมันจะได้ซับอากาศซับความชื้นได้ดีส่วนตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อแข็งนิดนึงเนาะ มันจะทำให้สูบชัดนะครับสูบชัดขึ้น โอเคเนาะไม่มีอะไรละ ก็หวังว่าจะสนุกกับมันนะครับมันเป็น นวัตกรรมของคนไทยนะก็คือที่เดียวในโลกเท่านั้นที่ทำได้นะครับก็เป็นสิ่งที่แนะนำอยากจะแนะนำกับมือใหม่นะฮะมือใหม่ที่สูบหรือว่าผู้ที่ชอบสูบแนวอรรถรสที่ไม่ได้จัดจ้านมากแต่เพื่อนๆท่านใดที่สูบจัดๆสูบถอดกรองบ่อยๆ สูบแบบว่าสูบแรงสูบชอบความเข้มข้นสูงๆเนี่ยกรองไม้บายไม่แนะนำนะครับรวมถึงกรองตัวนี้ด้วยนะฮะก็ไม่แนะนำแต่ส่วนใหญ่ก็คือว่า ถ้าไม่ขาเก่าจริงๆอ่ะก็คงไม่ไหวหรอกผมพูดได้เลยว่าไอ้ตัวไปเนี่ยมัน หนักกว่าบุหรี่เยอะเพราะหน้าตัดการเผาไหม้มันสูงถ้าคือใครลิ้นไม่หนาพอหรือว่า skill ไม่ถึงพอถ้าสูบแบบ ถอดกรองออกไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง ร้อน คือพูดง่ายมันไม่สนุกอ่ะมันทรมานอ่ะสูบเสร็จก็จะเจ็บลิ้นแสบลิ้นอีกอะไรประมาณนั้นนะไม่ได้หมายความว่า มันไม่ดีนะการถอดกรองอ่ะจริงๆแล้วการถอดกรองหรือกรองไปเปลือยเนี่ยดีมากเลยนะอันนี้ผมแนะนำเพราะโปรส่วนใหญ่เขาไม่ใส่กรองกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าคนพวกนี้เขาสูบเก่งแล้วอันนี้ในมุมของที่ผู้สูบเก่งแล้วเขาดึงอากาศเขาควบคุมอากาศได้ดีเนี่ย แบบเปลือยไปเลยเนี่ยอร่อยกว่าแน่นอนนะฮะแต่สำหรับ ผู้ฝึกใหม่หรือว่าผู้เริ่มหรือว่ายังไม่คุ้นชินหรือว่ายังดึงอากาศไม่ดีพอก็แนะนำใส่กรองดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของปากคุณนะฮะไม่ปาก <laughs> แตกลิ้นแตก ปากเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วค่อยๆอัปเกรดกันแล้วก็ค่อยฝึกพัฒนากันทีหลังนะครับถอดบ้างใส่บ้างอะไรประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยวันนี้ก็มาแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำกองต่อกับไปต่อนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานนะครับแล้วมาพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับ VishnuPipeMentality ครับผม